สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในช่วงยามมื้อเช้านะครับผมเดี๋ยวเราสิมาพ้อกันในคลิปนี้นะครับเฮาก็สิมาเบิ่งเลขเด่นล่าง2ตัวนะครับเนาะเด่นล่าง2ตัวในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมเด่นล่าง2ตัวในสูตรนี้ได้9กับ0นะครับเนาะได้9กับ0เลข9ก็เข้ามานะครับเนาะนะครับเลขออกเบิ่นนะครับ99เนาะสำหรับเลขเด่นล่างนะครับ2ตัวเฮาเทียบชนนะครับผมในงวดนี้สิได้เป็นตัวใดนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งในสูตรนี้นะครับเนาะอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งคำเตือนก่อนนะครับเนาะคำเตือนนะครับเพื่อนๆคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องนาบุญ Channel นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับเลขในสูตรนี้นะครับเนาะก็คือเป็นเลขเด่นล่างนะครับเนาะนะครับผมในเลขตัวนี้ เดินมานะครับผม6-7งวดแล้วนะครับเนาะเด่นล่าง2ตัวแต่เลขตัวนี้มักสิเข้าหลัก10นะครับเนาะมักจะเข้าหลัก10นั่นเองนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวนั่นมักสิเข้าหลักหน่วยตัวนี้มักสิเข้าหลัก10นะครับในเลข2สูตรนี่นะครับเพื่อนๆเนาะถ้าจับคู่กันนี่นะครับเพื่อนเนาะมันก็จะโอเคอยู่ถ้าจับคู่กันนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะนะครับก็คือเฮา เฮ็ดอันเลขบนเมื่อวานนี่ก็คือจับตัวเด่นนะครับโดยแต้มร่วมนี่เฮาเฮ็ดผิดนะครับเนาะก็คือแต้มร่วมในสูตรที่3นั่นนะครับผมเฮาเฮ็ดผิดนะครับในสูตรที่3นะครับผมในสูตรที่3คือสูตรนี้นะครับเนาะ สูตรที่3ในสูตรนี้นะครับตำแหน่งของเขานั่นนะครับเพื่อนๆในสูตรที่3นี่ก็คือใส่หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่2นะครับผมหลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่2นะครับหลักร้อยครั้งที่2หลักหน่วยครั้งที่2เอามาประมวลผลนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้ววานที่นี่มันสิตัวนี้นะครับเนาะมันไม่ใช่บวกนะครับมันลบนะครับลบ1นะครับเพื่อนเนาะนะครับผมลบ1เฮาพันไปบวกนะครับเฮาบวกมันเลยกับผิดนะครับเนาะมันผิดเพื่อนๆก็บอกว่าผิดนะครับแต่ว่าเฮากานะครับผมก็ยังบ่ทันได้แก้ให้เพื่อนๆนะครับตะวันนี่เพราะว่าเฮากานะครับผม เฮากับจุกละหกอยู่กับเรื่องคนป่วยนะครับเนาะคนป่วยนะครับผมน้องไส้กันนะครับเนาะในตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องฉุกเฉินยังไม่ออกเลยนะครับยังบ่ทันออกจากห้องฉุกเฉินนะครับเนาะแอดก็ยังบ่ทันเดินทางไปมีตาน้องสาวเฝ้าอยู่หันนะครับเนาะนะครับผม ในตำแหน่งนะครับผมที่เฮามาประมวลผลตัวนี้นะครับผมก็คือ หลัก ร้อยครั้งที่2กับหลักหน่วยครั้งที่2ครับนี่ครับหลักร้อยก็คือเลข6หลักหน่วยคือเลข8 6บวก8ลบ1นะครับเนาะนี่นะครับ6บวก8ลบ1 6บวก8เป็น4ลบ1เป็น3ได้3นะครับได้ตัวเดียวกันกับหมวดก้อนพุ่นนะครับเนาะ3 4 5 6 7 9 0นะครับ3 4 5 6 7 9 0เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาจับให้เพื่อนๆใหม่เนาะ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิมาจับ ตัวนี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับเนาะเลข2ตัวบนนี่นะครับในสูตรที่1ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ0 2 3 5 6 7 8 0 2 3 5 6 7 8ในสูตรที่1เนาะนะครับผม0 2 3 5 6 7 8 0นะครับ2นะครับ3 5 6 7 8นะครับในสูตรที่3นี่นะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะ3 4 5 6 7 9 0นะครับตัวนี้ครับ3 4 5 6 7 9 0เนาะ3 4 5 3นะครับ4 5 6 7 9 0นะครับ นี่นะครับผมเลขตัวนี้เนาะนะครับเรามันกะสีชนกันไปที่ตัวใดละบาทนี่นะครับเนาะชนกันไปที่ตัวใดนะครับผมมันที่ชนกันไปที่0นะครับแต้ม0เนาะแต้ม0คือตัวนี้นะครับแล้วก็แต้ม2ไม่มีนะครับแต้ม3ครับชนที่แต้ม3ตัวนี้ชนที่แต้ม5ตัวนี้นะแต้ม5แล้วก็แต้ม6นะครับตัวนี้ แล้วก็แต้ม7นะครับตัวนี้ นะครับแต้ม8กับแต้ม9นี่กับแต้ม2บ่มีนะครับแต้ม8ไม่มีนะครับ แต้ม8ไม่มีเพราะฉะนั้นเลขก็จะชนกันไปที่0 3 5 6 7นะครับ0 3นะครับ5 6 7นะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆมันจะได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ0 3 5 6 7นะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะบานที่นี่ เฮากะสิมาจับนะครับเฮาจะมาจับใหม่เนาะนะครับผมมันได้แต้มใหม่นะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดผิดนะครับมันได้แต้มใหม่เนาะนะครับไปที่ตัวนี้เลยครับเนาะเฮาจะไล่เบิ่งได้แล้วมันสิเข้าแต้มตัวใดแน่นะครับ381แต้มไม่มีนะครับ392แต้มไม่มี31นะครับ4แต้มไม่มี336แต้ม33เข้า6แต้มเนาะ นะครับ33เข้า6แต้ม347แต้ม นะครับเนาะ482แต้มไม่มี493แต้ม415แต้ม437แต้ม448แต้มไม่มี583แต้ม594แต้มไม่มี516แต้ม538แต้มไม่มี549แต้มไม่มี684แต้มไม่มี695แต้ม617แต้ม639แต้มไม่มี640แต้ม785แต้ม796แต้ม718แต้มไม่มี730แต้ม741แต้มไม่มีนี่นะครับเนาะจะได้เลขไปที่ชุดนี้นะครับ ผมไปที่ตัวนี้นะครับ3 3 4 3 3 3 4 4 9 4 1 4 3 5 8 5 1 6 9 6 1 6 4 6 4 7 8 7 9 7 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13คู่นะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ชุดนะครับ 13 ชุดในเลข บนนะครับเนาะนี่นะครับเนาะเลขบน นะครับผมไปที่ชุดนี้นะครับเพราะว่าแต้มร่วมนี่เขาเห็นผิดเนาะนะครับได้13คู่บาทนี่นะครับเนาะจับให้ใหม่แล้วเด้อนะครับเพื่อนๆจับให้ใหม่แล้วได้ไปที่ชุดนี้นะครับ นะครับผมเดี๋ยวเขาจะค่อยมาจับตัวเด่นเนาะนะครับผมตัวเด่นก็จะไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวที่เด่นก็มูในมาในหลักหน่วยนะครับเนาะพวกนี้ก็จะเป็นตัวร่องนะครับ เด่นก็คือ8กับ9เนาะนะครับผม เอานะครับผมกสิได้ไปตัวนี้เดี๋ยวเขาจะค่อยมาจับให้เพื่อนๆนะครับว่าชุดไหนจะเป็นคู่เด่นในเลขบนนะครับเนาะอันนี้จับให้ใหม่แล้วเด้อแก้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวเขาสีมาเบิ่งเลขล่างเลยนะครับบาทนี้เนาะเลขล่างนะครับเขาสีมาเบิ่งเลขล่างเด่นล่าง2ตัวนะครับ นะครับผมเด่นล่าง2ตัวนะครับเด่นล่าง2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี่นะครับเนาะเดินมา1 2 3 4 5 6 7 7งวดนะครับเดินมา7งวด8งวดนะครับเดินมา8งวด นะครับผม1 2 3 4 5 6 7นะครับ8งวดนี่นะครับเนาะงวดที่8ก็คืองวดล่าสุดนี่นะครับเลขออกไปที่9 9เนี่ยนะครับเนาะ99นะครับเพื่อนๆเด่นล่าง2ตัวนี้นะครับมันมักสิเข่าหลัก10นะครับทุกงวดสิเข่าหลัก10มาตลอดนะครับแล้วการงวดนี้มันก็เบิ้ลนะครับไปที่เลข9เนาะ9นะครับ นะครับไปที่เลข9นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขชุดนี้นะครับเนาะนี่นะครับผมเดินมาแบบนี้เลยแล้วบ้านที่นี่นะครับผมเลขมันมักสิเข่าหลัก10 9มาหลัก10 8หลัก10 5มาหลัก10หน่วยเพราะว่ามันเบิ้ล7มาหลัก10 9มาหลัก10หน่วยมันเบิ้ล7มาหลัก10เนี่ยครับเนาะแล้วก็5 6มา2ตัวเลยนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับ9กับ0นะครับเลข9มานะครับ10หน่วยเลยเพราะว่ามันเบิ้ลเนาะนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวเฮาสีมาประมวลผลเบิ่งนะครับในเลขเด่นล่าง2ตัวนี้นะครับ เด่นล่าง2ตัวนะครับผมตำแหน่งที่ประมวลผลก็คือหลักหมื่นหลักพัน นะครับหลัก10 2ครั้งหลักหน่วยบน3ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก3คงที่ก็ที่ได้3บวก2นะครับบวก0บวก9 3 3เป็น9เนาะ3 2 0 9นะครับ3นะครับเนาะ3นะครับ2 0 9ครับหลักหน่วยล่าง2ครั้งก็คือ9 9เป็น8แล้วก็บวก3คงที่นะครับ นี่นะครับได้เลข2ตัวเลยนะครับ บวกกันไปเลยนะครับ3บวก2เป็น5 5บวก0เป็น5 5บวก9เป็น4ครับ4บวก8 4บวก8เป็น2นะครับ2บวก3เป็น5ได้5นะครับได้5ไปอีก1เป็น6เลขนะครับในงวดนี้ได้5กับ6ได้แบบงวดที่ผ่านมานี่เลยนะครับเนาะได้5กับ6นะครับเพื่อนๆได้5กับ6ถ้าได้5กับ6นะครับเพื่อนๆเลขมันมักจะเข้าหลัก10เนาะนะครับมักจะเข้าหลัก10ถ้านะครับเพื่อนๆถ้าเข้ามาเทียบใส่กับหลัก10หลักหน่วยนะครับเนาะเด่นล่าง2ตัว นะครับผมในหลัก10หลักหน่วยนั่นนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ เด่นล่าง2ตัว นี่นะครับ เทียบใส่กับตัวนี้แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ครับ มันได้5กับ6นะครับอยู่ในหลักหน่วยเนี่ยมันสิบ่มี5กับ6นะครับ มันจะติด5กับ6อยู่แต่หลักตัวนี้นะครับหลัก10นี่ครับแล้วเลขตัวนี้มันก็มักสิเข้าหลัก10นะครับ ได้5กับ6นี่มันติดตัวนี้นะครับเนาะติด5กับ6 2ตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมเลขก็จะเด่นไปที่5กับ6นะครับผมในเลขเด่นล่าง2ตัวมาชนหลัก10นะครับ ชนหลัก10เลยแล้วก็มาชนมาครบล่างนี่ครับมาครบล่างจะมีเลข6เลข5บ่มีนะครับเนาะนะครับเฮากันไว้ก่อนเฮาก็เอา2ตัวนะครับ5กับ6 2ตัวนี้นะครับ ในเลขตัวนี้5กับ6นะครับเนาะนี่นะครับเพื่อนๆ5กับ6ได้ออกมาแบบนี้แล้วเด่นไปที่เลข6เพราะว่าเลข6ชนมาครบล่างนะครับ5161นะครับ5363มีเท่านี้นะครับเนาะนี่นะครับ5161 5363แต่ตัวที่เขาแต้มก็คือ53 5161นะครับเนาะนี่นะครับ5กับ6ชัดเจนนะครับผมชัดเจน5กับ6นะครับผมเพราะว่ามันมาจากตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เดินดีเด้นี่นะครับเนาะการประมวลผลในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับได้2ตัวแบบนี้เลยมาแบบนี้เลย8งวดนะครับ7งวดเนาะนี่นะครับ มาแบบนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8งวดนะครับ8งวดนี้งวดที่เก้านะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมาแบบนี้เลย แล้ววันที่นี่ถามมาเทียบแล้วได้5กับ6เลยหลักหน่วยไม่มี5ไม่มี6นะครับก็ได้ไปที่ตัวนี้5 6นะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับเลขเด่นล่างตัวนี้นะครับเนาะเด่นล่างตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเนาะค่อนข้างจะชัดเจน5กับ6นะครับผม5กับ6รอผลเลยนะครับเนาะในงวด วันที่1มิถุนายนนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม ในเลขสูตรนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่องยังบ่สะดุดแม้แต่งวดเดียวนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆน้อยกระเสียวเพียงสำนี้สำหรับรายชื่อของเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับรายชื่อของเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนได้ร่วมทำบุญมานะครับเนาะรายชื่อของเพื่อนในหมู่บ้านนี้นะครับ เมื่อวานนี้นี่นะครับเนาะรายชื่อของเพื่อนในวันนี้ นี่นะครับ คุณ พรทิพานะครับคุณพรทิพา นะครับเนาะ คุณธีรพงศ์ คุณธีรพงศ์คุณจรูน นะครับคุณจรูน2ครั้งนะครับเนาะจรูนนะครับเนาะนะครับอันนี้200อันนี้เก่าอันนี้เก่าเนาะ คุณณรงค์นะครับคุณจันทิมาคุณจอมขวัญคุณสุธัญญา คุณธัญพัฒน์ คุณโคสิทธิ์คุณเอื้องพรคุณบุญตาคุณปีชา คุณ จีรพร คุณแสงเดือนคุณโชคชัยคุณอนันต์นะครับผม 5,150 นะครับ 5,150 เนาะวันเนาะนะครับผม 5,150 บวกเลยนะครับเนาะเอามาบวกใส่กับยอดของเมื่อวานนี้นะครับ 5,150 นะครับเนาะ บวกกันแล้วนะครับทั้งหมดเลยร่วมกันมาเลยนะครับเฮาร่วมไล่มาทางนี้นะครับเนาะเฮากับบวกเป็นมือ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 ไปมาฮอดมือนี้นะครับผมยอดไปที่ นะครับ เอา 5,150 มาบวกตัวนี้นะครับเนาะ เอาตัวนี้มาบวกกับตัวนี้ได้ตัวนี้นะครับได้27636 27636นะครับ27636ได้ 27,636 นะครับเนาะในตอนนี้นะครับผมยอดของเขาในตอนนี้ได้ไปที่ 27,000 นี่นะครับเนาะนะครับผม เอานะครับผมอันนี้ก็ยอดในเพื่อนๆได้ร่วมทำบุญมาในตอนนี้นะครับเนาะนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับอันนี้เมื่อวานนี้นะครับ วันที่19นะครับเนาะกับวันที่19นะครับก็รายชื่อของเพื่อนก็ตามนี้เลยนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียวเพียงส่ำนี้นะครับเนาะหลังจากนะครับผมแอดได้อัปโหลดคลิปให้เพื่อนๆแล้วนะครับผมแอดก็สิได้เดินทางนะครับเนาะเดินทางเข้าในเมืองนะครับไปเยี่ยมน้องชายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเยี่ยมบ่ทันได้นะครับเขาเยี่ยมบ่ทันได้นะครับน้องสาวกับพี่สาวนะครับผมเฝ้าอยู่เบิดคืนนะเมื่อคืนนี้นะครับเนาะนะครับผมก็ได้ฟังแต่คำที่หมอมาบอกสู่ฟังนะครับเนาะจากรายงานของหมอนะครับเนาะนะครับผมอาการเป็นยังไงก็จากหมอเป็นผู้ได้อัปเดตรายการนะครับอาการนะครับอัปเดตอาการให้ฟังเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันใน เห็นคนไข้เลยนะครับเนาะคนไข้อยู่ในห้องฉุกเฉินนะครับเนาะยังบ่ทันออกมานะครับยังอยู่ในนั้นอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเนาะ นะครับผมในสภาวะของ อาการของหมอนะครับผมที่บอกสู่ฟังก็คือเป็นโรคภาวะขาดน้ำนะครับเนาะมีการทำงาน ไตทำงานหนักนะครับทำให้ไตเสื่อมนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือรายงานของหมอนะครับเนาะนะครับผมโรคภาวะขาดน้ำนะครับเพื่อนๆเนาะเป็นเวลานานนะครับหลายปีดีดักนะครับเนาะก็สิเป็นโรคสะสมมานะครับเนาะโรคสะสมมาสะโดนนะครับผมก็สิพ่อระยะหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับเนาะนะครับแล้วก็เบิ่งอาการกันต่อไปนะครับว่าสิเป็นแนวไหนก็จังค่อยสิเว้าสู่เพื่อนฟังนะครับผมก็ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับเนาะอาการน่าเป็นห่วงอยู่นะครับตอนนี้เนาะนะครับผมสมองดีนะครับเนาะสมองดีนะครับสแกนสมองแล้วนะครับเนาะเอ็กซเรย์สมองเอ็กซเรย์นะครับผมทางด้าน ศีรษะนี่นะครับเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะหมอก็บอกว่าปกตินะครับปกติแต่ว่าจะมีภาวะทางไตนะครับเนาะอันนี้ก็คือ ทางรายงานของหมอนะครับเพื่อนเนาะอันนี้ก็บอกสู่เพื่อนฟังนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเสียวไว้เพียงส่ำนี้นะครับเลขตัวนี้ดันดีนะครับผมได้ไปที่5กับ6เนาะเอานะครับผมกะเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมกะสีล้านเพื่อนไปเลยเนาะนะครับผมกะสีได้ ไปแม่นสิเข้าไปตรวจเข้าไปเยี่ยมบ่ได้เฮาก็ต้องไปนะครับต้องไปนะครับมันเป็นจังไดบ่เป็นตาอยู่นะครับเนาะบ่เป็นตาอยู่บ่อยากไปนะครับเนาะบ่เป็นตาอยู่เลยสิมานั่งอยู่ซื่อก็บ่เป็นตาอยู่นะครับเพื่อนเนาะเดี๋ยวก็สิได้ไปฮอดโรงพยาบาลพุ่นละเป็นแนวใดก็จังว่ากันนะครับเนาะเอานะครับผมก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ